เพลโตเป็นนักปรัชญาชาวกรีกโบราณที่มีอิทธิพลอย่างสูงต่อแนวคิดตะวันตก เขาเป็นลูกศิษย์ของโสกราตีส เป็นอาจารย์ของอริสโตเติล เป็นนักเขียนและเป็นผู้ก่อตั้งอะคาเดมีซึ่งเป็นสำนักวิชาในกรุงเอเธนส์ เพลโตใช้เวลาส่วนใหญ่สอนอยู่ที่อะคาเดมี แต่เขาก็ได้เขียนเกี่ยวกับปัญหาทางปรัชญาไว้เป็นจำนวนมาก โลกปัจจุบันรู้จักเขาผ่านทางงานเขียนที่หลงเหลืออยู่ ที่ถูกนำขึ้นมาแปลและจัดพิมพ์ในช่วงการเคลื่อนไหวด้านมนุษยนิยม งานเขียนของเพลโตนั้นส่วนมากแล้วเป็นบทสนทนา คำคม และจดหมาย ผลงานที่เป็นที่รู้จักของเพลโตนั้นหลงเหลืออยู่ทั้งหมด อย่างไรก็ตามชุดรวมงานแปลปัจจุบันของเพลโตมักมีบางบทสนทนาที่นักวิชาการจัดว่าน่าสงสัย หรือคิดว่ายังขาดหลักฐานที่จะยอมรับว่าเป็นของแท้ได้
อาจารย์โสกราติสของเพลโตนั้น ถูกคนหมู่มากตัดสินประหารชีวิต เขาจึงได้สนับสนุนหลักคิดอภิชนาธิปไตย คือการปกครองแบบนักปราชญ์ค่ะ และไม่ค่อยเห็นด้วยกับระบบประชาธิปไตย เนื่องจากมองว่าเป็นหลักการที่ค่อนข้างจะเพ้อฝัน เพลโตเนี่ยได้เขียนหนังสือที่มีชื่อว่า The Republic รัฐที่ดีค่ะ เป็นหนังสือที่ออกแนวสังคมนิยม สอนเกี่ยวกับคำสอนทางการเมือง หนังสือเล่มนี้นะคะ สะท้อนความคิดเห็นของเพลโตในส่วนที่เกี่ยวกับรัฐ ซึ่งมีใจความสำคัญอยู่ที่ผู้ปกครองเป็นผู้ที่มีปัญญา มีความรู้ สามารถแยกแยะสิ่งที่ดี สิ่งที่ไม่ดีออกจากกันได้ ผู้ปกครองต้องมีคุณธรรม ศีลธรรม หรือที่เรียกกันว่าราชานักปราชญ์นั่นเองค่ะ
อริสโตเติล อริสโตเติลเป็นนักปราชญ์ชาวกรีกโบราณที่เป็นลูกศิษย์ของเพลโต อริสโตเติลได้รับการยกย่องให้เป็นนักปราชญ์ที่มีอิทธิพลมากที่สุดคนหนึ่งของโลกฝั่งตะวันตก คำสอนที่เป็นที่น่าสนใจของอริสโตเติลคือ อริสโตเติลเชื่อว่าโลกของเรานี้ประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ คือ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม และธาตุไฟ อริสโตเติลมีความคิดว่าโลกของเราเป็นศูนย์กลางของจักรวาล อริสโตเติลเคยสอนพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชเป็นเจ้าของแนวคิดมนุษย์เป็นสัตว์สังคม
อริสโตเติลนะคะได้แบ่งรูปแบบการปกครองออกเป็น 6 รูปแบบตามนี้ค่ะ ซึ่งเราจะมาดูกันนะคะว่าทำไมอริสโตเติลเนี่ยเขาถึงเชื่อว่าการปกครองในรูปแบบประชาธิปไตยเนี่ยถือเป็นการปกครองที่เลวนะคะ ซึ่งในความเข้าใจของอริสโตเติลนะคะ เขามองว่าการให้อำนาจของรัฐเนี่ยตกอยู่ในมือของประชาชน ผู้ซึ่งเป็นคน และในระบบนี้เนี่ยเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีสิทธิเท่าเทียมกัน แต่ในความเป็นจริงแล้วอริสโตเติลเนี่ยเขามองว่าทุกคนเนี่ยไม่เท่าเทียมกัน เพราะธรรมชาติเนี่ยได้สร้างมาให้ทุกคนเนี่ยไม่ได้เท่าเทียมกันตั้งแต่กำเนิดอยู่แล้ว การที่คนจนเนี่ยมาปกครองบ้านเมืองนั้นไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง เพราะว่าอริสโตเติลเนี่ยเขามองว่ามักจะถูกชักจูงด้วยเงินตราค่าจ้าง แล้วก็มักจะถูกตกเป็นเหยื่อของผู้ใช้อำนาจนะคะ ผู้ที่แสวงหาอำนาจได้โดยง่าย แล้วก็อริสโตเติลเนี่ย เขามองว่าเนี่ยประชาธิปไตยเนี่ยมันคือการที่ให้มหาชนเนี่ยเข้ามาทำหน้าที่ในการปกครองโดยตรง ซึ่งบุคคลเหล่านี้เนี่ยก็จะใช้อำนาจเพื่อแสวงหาประโยชน์เพื่อตัวเอง หรือเพื่อสนองประโยชน์ของตัวเองเนี่ยมากกว่านครรัฐ อริสโตเติลเนี่ยก็เลยมองว่าการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันถือเป็นการปกครองที่เลวนะคะ
จอห์น ล็อกค่ะ นักปรัชญาชาวอังกฤษในยุคศตวรรษที่ 17 นะคะ ความสนใจหลักของเขาคือสังคมและทฤษฎีความรู้ได้รับการขนานนามว่าบิดาแห่งระบอบประชาธิปไตยนะคะ แนวคิดของล็อกที่เกี่ยวกับผู้ปกครองที่ได้การยอมรับจากผู้ปกครองค่ะ ตีพิมพ์ลงในหนังสือสารนิพนธ์สอบสองบับว่าด้วยการปกครอง อีกหนึ่งแนวคิดล็อกได้เสนอว่าอำนาจไม่ควรตกอยู่ ตนอยู่คนเดียวค่ะ และสามารถตรวจสอบอำนาจของผู้มีอำนาจได้ซึ่งได้แก่อำนาจนิติบัญญัติ อำนาจตุลาการ อำนาจบริหาร และศีลธรรมของมนุษย์ที่เขาอธิบายว่าประกอบไปด้วยชีวิต เสรีภาพ และทรัพย์สิน มีอิทธิพลอย่างมาต่อเนื่องทางปรัชญาการเมือง แนวคิดเป็นพื้นฐานของกฎหมายและรัฐบาลอเมริกัน
แนวคิดของจอห์น ล็อกได้เสนอว่าอำนาจไม่ควรตกอยู่คนเดียวและสามารถตรวจสอบอำนาจของผู้มีอำนาจได้ ซึ่งได้แก่ อำนาจนิติบัญญัติ อำนาจตุลาการ อำนาจบริหาร และสิทธิธรรมชาติของมนุษย์ที่เขาอธิบายว่าประกอบไปด้วยชีวิต เสรีภาพ และทรัพย์สินนั้นมีอิทธิพลอย่างมากต่อพัฒนาการทางปรัชญาการเมือง แนวคิดของเขาเป็นพื้นฐานของกฎหมายและรัฐบาลอเมริกัน ซึ่งผู้บุกเบิกได้ใช้มันเป็นเหตุผลของการปฏิวัติ แนวคิดด้านญาณวิทยาของล็อกนั้นมีอิทธิพลสำคัญไปจนถึงช่วงยุคแสงสว่าง เขามีทัศนะเกี่ยวกับทฤษฎีความรู้ว่า ความรู้จะต้องเกิดหลังประสบการณ์ และยังถูกจัดอยู่ในนักประสบการณ์นิยมชาวบริติชอีกด้วย
โทมัส ฮอบส์ เป็นนักปรัชญาการเมืองชาวอังกฤษที่มีชื่อเสียงโด่งดังจากผลงานสำคัญอย่างหนังสือลาเวียแทนเขียนขึ้นในเมื่อปีพุทธศักราช 2194 หนังสือเล่มนี้กลายเป็นฐานประเด็นในแนวปรัชญาการเมืองตะวันตกในสมัยต่อมาในเกือบทุกแนว โทมัส ฮอบส์เป็นนักปรัชญาการเมืองที่สนับสนุนการปกครองสมบูรณาสิทธิราชย์ ในวรรณกรรมลาเวียแทนเขากล่าวว่ามนุษย์ทุกคนเห็นมนุษย์ผู้อื่นเป็นคู่แข่ง ทุกๆคนก็ต่างกระจายอำนาจในทุกรูปแบบ มองว่ามนุษย์วุ่นวายป่าเถื่อนเห็นแก่ตัว จึงต้องมีพระมหากษัตริย์ปกปักรักษา
โทมัส ฮอบส์มีความคิดว่าทุกคนในสังคมต้องโอนสิทธิตามธรรมชาติอันเด็ดขาดที่แต่ละคนมีให้กับบุคคลที่สาม โดยสัญญาที่กระทำระหว่างกันและกัน เรียกว่าสัญญาประชาคม หรือที่เรียกว่า social contract บุคคลที่สามนี้อาจจะเป็นกษัตริย์หรือสภาก็ได้ แต่ฮอบส์ก็เข้าข้างกษัตริย์มากที่สุดอยู่ดี โดยมีแนวคิดนิยมระบอบประชาธิปไตย